ดูดูดูมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มิ่งเอ้ยมานี่แล้วมามามาหาแม่แล้ว ไปแล้วกลับไปแล้ว ดูดูบักกะจูมามาลูกมา มามาลูกมา มาลูกมาอ้า
何もない僕らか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 ら進まない。
เอา
สวัสดีค่ะ
อ่า
วันนี้เรามาพบกับช่องพังหางดีนะคะ
เดี๋ยวตาพริกจะไปทำความสะอาดสร้างแล้ว
จะไปประคบน้ำอุ่นให้ช้าง
อ่า น้ำอุ่นแล้วอ่า
ดูดู
ดูเลยครับ เอา
มาดูกัน เออ
เอา
ประคบน้ำอุ่นให้
น้ำอุ่นน้ำอุ่นน้ำอุ่น
น้ำอุ่น ประคบน้ำอุ่นให้แม่หางดี
อ่าดูดูดู อ่าดูครับดู ครบน้ำอุ่นโอ้
คบน้ำอุ่น
มีแหงมากครับ
มีแหงมาก
อ่าดูสิ
คบน้ำอุ่นให้แม่หางดี อ่า ดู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  ดูมิ่งมงคลเราไม่อยู่ต้องใต้ท้องแม่แล้วนะ มาเล่นกับไม้แล้ว ดู แม่ดูดูดูอ่ะดูดูทางโน้นบ้างดูทางโน้นบ้างเออ โอ้ย ดูค่ะดู นี่มาอะไรลูกมาอะไรลูกมาอะไร มิ่งมงคลมาอะไรลูก มาทำไม โอ้โห เอ้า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  ดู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  ดู
เอาอีกหนึ่งอัน
เอาอีกหนึ่งอัน
อีกหนึ่งครั้ง
อีกหนึ่งครั้ง ตัวเก่งของเรา เดินเล่นเฉยเลยอ่ะดูดูแม่ ดูแม่ใช้งวงกวักลูกมา อยู่ใกล้ๆเออ มาอยู่ใกล้ๆแม่แล้วอ๋ออ๋อ
นั่น
ทำอะไรอ่ะเอาจะทำลูกจะทำเอออย่าทำ
อัง
เดี๋ยวจะพังไม่มีร่มนะคะ ดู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  ดูเอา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 
มา
เอาทำอะไรพ่อทำอะไรอ่ะ โอ้โห
ดันไปทำไม
เอางวงดันพ่อออกเลยเอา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  เอาเอา ทำอะไรเดี๋ยวเขาจะถามว่าทำอะไรพ่อดูสิดูสิความสนของเขาดูสิคะดูสิคะ เออดูดูดู ดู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  อ้าวอ้าวอ้าวเอาหัวเอาหัวซุก ซุกพ่อแล้วอ้าวอ้าวอ้าวเอาซุกพ่อแล้วอ้าว อ้าว เออ โอ้ดูสิดูสิทำอะไร มิ่งทำอะไรลูก อย่าทำพ่อสิพ่อทำให้แม่นะนั่นน่ะ อย่าพึ่งสาดอย่าพึ่งสาดเดี๋ยวจะโดนเขาอ่ะ น่ะนั่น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  นั่นนั่นนั่นทำอะไรอ่ะจะทำพ่อทำไมอ่ะไม่เอานะ ไม่เอานะลูกไม่เอานะ อ่าอ่า มาสิมามาเร็วมามา เอาเอา แม่ก็จกอยู่นั่นแหละเอา จกเข้าไป คำเข้าไปเออคำเข้าไปเออ นั่นนั่นคำไปแล้ว ใจเย็นเย็นครับใจเย็นเย็น นั่นนั่นเดี๋ยวก็ลื่นเดี๋ยวก็ลื่น นั่น มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ โอ้ เริ่มจะซนแล้วนะครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับ ดูดูเขาทำ มิ่งนิ่งมิ่งไปทำพ่อทำไมมิ่งเอาเอาเอา มิ่งทำพ่อทำไมมิ่ง มิ่งทำพ่อทำไมมิ่ง ดูดูดู เอาหัวชนพ่อเลยเอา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 ชนตาพริกทำไมลูกชนพ่อทำไม ดูดูดูเขาทำพ่อดิ ดูดู ดูเอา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  เอา เอาเอา เอาไปชนแม่อีกแล้วเอาไปชนแม่อีกแล้วเอาเอา เอา เอา ดูดู อืม หมดละ
เดี๋ยวทายา
เดี๋ยวทายา
ทาสะดือ
ทาสะดือ
ทาสะดือให้
ทาสะดือให้ ทำไมไม่ทาตอนนอนแล้ว ดูดูเขากลัวเขา ถูกลูกเขาก็ยกขา ยกขาเออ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  เออเออ โอ้ย ไม่ทันเท่าไรแล้วดุพ่อซะแล้ว เอาหัวชนพ่อแล้ว ดูสิครับ ความเก่งของผม เก่งขึ้นทุกวันแล้วครับ ดูดู ทำอะไรน่ะโอ้ย เด็กกระมือล่มได้ลูกลื่นล่มได้ลูกโอ้ย ออกมาทางนี้เร็วเร็วเร็ว โอ้ยตายตาย นั่น คนหนึ่งสาดคนหนึ่งก็เอาออกเออซิดเข้าไป เออพ่นดินเข้าไปลูกพ่นดินเข้าไป อืม มันเป็นดินปนทรายมันเลยดินมันเป็นดินดินเหนียว ถ้าทรายก็ไม่เหนียวหรอก นี่ดินปนทราย ก็เลยเหนียว ดูมิ่งเพ ซน ซุกซนเลยวันนี้ซุกซนใหญ่เลย มานี่แล้ว มิ่งมิ่งมานี่เร็วมิ่ง มาหาแม่เร็ว เร็ว ดูสิครับดู เริ่มจะซนมากแล้ว มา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  มาพี่ดิวมา มาดูตัวเล็กเร็วมาดูมิ่งของเราเร็ว เขาจะทำอะไรนะ อ๋อเดี๋ยวจะกอบดินเหมือนแม่แล้วเอาเอางวงจะจะกอบดินเหมือนแม่แล้วเออ อ่า อืม คนหนึ่งตักเข้ามาคนหนึ่งเอา เอาไปเล่นหมดแล้ว ไม่แห้งสักทีหรอกนี่ ดูดูดูมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มิ่งเอ้ยมานี่เร็วมามามาหาแม่เร็ว ไปแล้วกลับไปแล้ว <laughs> ดูดูบักกะจู อากะจูหน่อยอากะจูหน่อยออกมาแล้ว มามามานี่เลยมามามา มาเร็วเร็วคนเก่งเร็วตัวเก่งของแม่เร็ว ดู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  หางเริ่มจะชี้แล้ว หางเริ่มเริ่มจะชี้แล้วหางอ่ะ โอ้ย วันนี้เริ่มซนมากเลยวันนี้ ทุกวันไม่ซนนะทุกวันไม่ซนมากนะแต่วันนี้ซนแล้วอ้าวมาแล้วมาแล้วดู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  อ้าวทำไมไม่เข้ามาล่ะมามาลูกมานั่นนั่นนั่นวิ่งกลับไปแล้ว ดูบักกระจูเจ้าเบิ่งกระจูเจ้าอ่ะ มาเลยมาเลยมามามา มิ่งมาเร็วเร็วมิ่งมาเร็วมามา เล่นกับแม่เร็วมิ่งเร็ว มาเลยลูกมามาเร็วเร็วมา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  มาหางชี้มาแล้วหางชี้มาแล้วเออ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมามาลูกมา มามาลูกมา มาลูกมาอ้า <laughs> อ้าจะมาชนกล้องแล้วครับจะมาชนกล้องแล้วครับ กลับไปอีกแล้ว วิ่งเลยวิ่งเลย <laughs> เอาเอาเอา มาเลยมาเลยมามามา มาเอากับพี่ดิวไหมพี่ดิวไหมพี่ดิว พี่ดิว มาเอากับมาเอากับมิ่งเร็ว มิ่งจะวิ่งชนแม่แล้วมิ่งอ่ะ ทำท่าทำทางเก่งนะลูกเก่งมากเลย ดูเขาทำดูเขาทำ มีวันนี้แหละซนมากเลย เริ่มซนแล้วเริ่มวิ่งแล้ว เริ่มซนเริ่มวิ่งมาเลยลูกมามาเร็วมาหาแม่เร็วมามา มาทางนี้เลย มิ่ง แม่ก็จับกระจูลูกอยู่นั่นแหละ จับเห็นแล้วก็วาง แม่หางดีจับกระจูลูกอยู่นี่แล้วเอา บางทีก็ออกมาดมดมกลิ่นลูก รดน้ำให้ใหม่ๆก็เอาดินใส่เนาะ กลัวมันคันหรือไงลูก เอาดินขึ้นไปใส่บนอ่ะ บนหลังอ่ะเต็มไปหมดเลย อ่าไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีก มามามิ่งมามิ่งมาหาแม่เร็วเร็วเร็วมามิ่งมิ่งเร็วเร็วลูกเร็วเร็ว มา ไม่มาเหรอนั่นไม่มาเหรอ ไม่มาแล้วครับไม่มาแล้วครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้แม่หางดีและมิ่งมงคล และคุณตาพริกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ